ทำสองฝั่งต้องเห็นให้ได้ปรมัตถสัจจะกับสมมุติสัจจะ ตัวสุดท้ายก็คือปรมัตถสัจจะสมมุติสัจจะแล้วก็วิมุตติหลุดพ้น แล้วก็ทวนขันธ์ ทวนต่ออีก จนมันสมบูรณ์ จนมรรคมันสมบูรณ์ นะฮะก็วิเวกเลย เพราะทุกคนเนี่ยเดินทางมาเนี่ยเส้นทางของมรรคมันคือชำระสิ่งไม่ดีออกก่อนใช่ไหม แต่มันจะยึดฝั่งหนึ่ง ทำสองฝั่งก็คือ ดีชั่วบุญบาปนรกสวรรค์ใช่ไหมสุขทุกข์ชอบชัง อะไรอะหญิงชายอะไรอย่างนี้ก็เป็นธรรมคู่เป็นของคู่หมดเลย มันจะเป็นของมันต้องพ้นจากของคู่ แล้วก็ดีชั่วแล้วก็ปรมัตถสัจจะสมมุติสัจจะตัวสุดท้ายเลยนะสองตัวนี้ถ้าใครเห็นตอนแรกจะเห็นจากหยาบไปหาละเอียดแต่เรามันเห็นไม่ได้เพราะว่าญาณเรายังไม่เกิดมันจะต้องขัดอกุศลออกไปก่อนฝั่งหนึ่งออกไปก่อนฝั่งไม่ดีเอาฝั่งดีไว้ก่อนนึกออกไหม ชำระสิ่งไม่ดีออกไป แล้วเหลือสิ่งดีไว้ก่อนพอไปสิ่งดีมันไปกอดสิ่งดีไว้มันไปตัน ที่สิ่งดีนั่นแหละตัวดีนั่นแหละ มันจะปล่อยตัวดียังไงอ่ะ มันปล่อยไม่ได้เพราะมันสะสมไปหาตัวดีเพราะมันยังมีตัวมันอยู่ไงที่ยึดเอาความดีอยู่ไงยึดเอาฝั่งดีน่ะ ฝั่งกุศลน่ะ ทีนี้ มันยังไม่เห็นว่า มันยังไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งว่ามันไม่มี สิ่งมันมีอีกฝั่งหนึ่งที่มันยังไม่มีเพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยให้ มันไม่ยึดอะไรเลยอ่ะฝั่งนั้นอ่ะมันอธิบายไม่ได้มันเป็น ปรมัตถสัจจะที่ไอ้สมมุติสัจจะมันบังมาตลอดอ่ะ อีกด้านหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่า ใครเห็นตัวนี้ได้มันถึงจะ วางไอ้ตัวสมมุติตัวดีตัวกุศลตัวนี้ได้มันถึงจะหลุดออกจากอาสวะนะเว้ยเพราะว่าอาสวะมันไปกอดตัวดีไว้อยู่ไอ้ตัวมโนเนี่ย แต่มันตัวไม่ดีมันรู้หมดแล้วอ่ะแต่มันกอดไว้อยู่ มันก็เลยปฏิเสธเห็นอะไรมันเอาดีอย่างเดียวไอ้ตัวเนี้ย แต่มันไม่ยอมปล่อยเพราะมันยังมีตัวมันยังไม่เกิดญาณที่แท้จริงไงยังไม่เห็นว่า มันไม่มีอะไรอีกด้านหนึ่งอะมันไม่มีมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่มัน ขุกอยู่กับตรงนี้พอมันเห็นปรมัตถสัจจะเห็นความไม่มีใช่ไหม ใครวางได้ก็วางได้นะถ้าใครไม่วางได้ก็วางไม่ได้ก็ ต้องเห็นไว้ก่อน สมมุติตัวเนี้ยสติญาณถึงจะเกิดนะ สติญาณที่แท้จริงนะ ทีนี้มันจะค่อยๆสลายความมีทีเนี้ยเห็นว่าโอ้ ยึดติดตัวเนี้ยมันต้องเข้าไปถึงจุดที่มันไม่มีจุดสูงสุดก่อน นะฮะ แล้วทีนี้มันถึงจะล้างไอ้ตัวมโนกรรมเนี่ย ที่มันเป็นกรรมดีออกค่อยๆคลายออกคลายสัญญามาออก ทีนี้ถึงวิปัสสนาถึงจะเกิดขึ้นนะ ที่แท้จริงนะ มันจะพิจารณาของมันเองทีเนี้ยแต่บางคนไปเห็นตรงนั้นปั๊บแล้วหลุดออกจากตัวนี้แต่ก็ต้องใช้ทวน ทวนมรรคต่อจนมรรคสมบูรณ์ มันถึงจะนั่นถึงจะวิเวก แต่ไทยยังไม่หลุดเลยไปเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรแล้วแต่มันยังมีอยู่ ที่ตัวเองอมมาทั้งหมดนะกุศลน่ะ มันจะค่อยๆคลายออก เนี่ยเส้นทางปัญญาแค่เห็นไม่ได้ทำอะไรกับมัน พอมันมาถึงจุดนี้มันจะสอนธรรมะเก่งมาก ไอตัวมโนเนี่ย มันจะหลอกมันจะยื้อไว้จนนาทีสุดท้ายเขาเรียกว่าพุทธจำแรงมันจะเกิดพุทธจำแรงขึ้นมามันจะยื้อไว้จนนาทีสุดท้ายถ้าเราข้ามไม่ได้เนี่ยเราจะหลงมันจะเกิดความอยาก แต่ถ้าเราไม่หลงมันเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปค่อยหายไปหายไปจนเราไม่รู้อะไรเลยเหมือนคน โง่ๆซื่อๆคนหนึ่งแต่รู้ทุกอย่างแหละ แต่มันไม่จำไม่คิดอะไรอีกแล้วไม่หลงอะไรอีกแล้วไม่มีอะไรให้นั่นอีกแล้ว นั่นแหละมรรคสมบูรณ์ ทีนี้ดีชั่วเราจะเห็นชัดเจน ความคิดดีไม่ดีมันโผล่ขึ้นมาเวลามีเหตุปัจจัยอ่ะเหตุปัจจัยอะไรเราจะเห็นหมดเลยโลกถอยไปสูงไปเป็นญาณเต็มร้อยแล้วไงจนเป็นอาสวัคยญาณไงเห็นสองฝั่ง ก็คือวิมุตติกับสมมุติเอ้ยไม่ใช่ปรมัตถสัจจะกับสมมุติสัจจะวิมุตติคือการหลุดพ้น เห็นสองฝั่งอ๋อ แม้แต่สองฝั่งก็ไม่ได้ยึดถือยึดถือไม่ได้ เกิด อุเบกขาขึ้นมาการปล่อยวางนึกออกไหมฮะ ปล่อยวางทำสองฝั่งเนี่ยไม่ได้ยึดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะฮะ พอเกิดการปล่อยวางปั้งเนี่ย นึกออกไหมฮะ ทีนี้มันจะทวนต่อจนมันวิเวก เพราะมันจะพ้นจากสมาธิแล้วนะพอวิมุตติออกมาเนี่ยมันจะหลุดพ้นออกจากพวกสังโยชน์แล้ว มันจะหลุดพ้นออกจากสังโยชน์มันเป็นวิชาแล้วแต่ต้องทวน ถึงจะวิเวกไงวิมุตติหลุดพ้นแล้วมันพ้นจากสังโยชน์ ทั้งอัตตาตัวตนตัวที่มันยึดดีมันก็ไม่มีทีเนี้ยมันไม่มีตัวยึด มันไม่ยึดอะไรเลยไอตัว สมาธิก็ไม่มี เพราะสมาธิต้องกำหนดสมาธิเนี่ยมันต้องกำหนด ตัวนี้มันจะไม่มีมันอิสระเลยพอวิเวกแล้วนี่มันจะเกิดความอิสระหลุดพ้น นี่ถึงเส้นทางของมันเพราะฉะนั้นน่ะคนนักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยมันยึดดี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 มา แล้วมันก็วางตัวนี้ไม่ได้นะฮะอย่างเกมมันก็มาเอามานั่งสมาธิเอาตัวสงบเนี่ย แล้วคนก็พยายามที่จะเข้าหาอีกด้านหนึ่งอ่ะพยายามที่ไปอยู่ด้านนั้นอ่ะ ด้านที่ไม่ปรุงแต่งอ่ะ พอด้านปรุงแต่งปฏิเสธด้านปรุงแต่ง อย่างเงี้ยมันยังไม่หลุดออกจากสภาวะเนี้ย สภาวะ ตรงเนี้ยเขาก็เลยเอารู้มาอยู่ตรงเนี้ย มารักษารู้นักปฏิบัติรู้อยู่กับตัวว่างๆอ่ะ นะฮะ เอาตัวรู้ไปอยู่กับตัวว่างๆ คิดว่าใช่ไงคิดว่าตรงนั้นแหละจะไปนิพพานเป็นนิพพานที่จริงมันไม่ใช่มันหลงอยู่มันต้องทิ้งหมดเลยทั้งไงตัวปรมัตถ์นั่นน่ะ ตัวที่มันไม่มีน่ะ แล้วมันถึงจะเกิดอุเบกขาดีดออกมาพอมันดีดออกมาวิมุตติปุ๊บมันจะเกิดอุเบกขาที่สัมโพชฌงค์ที่ตัวจริงออกมาเลยนะ มันจะเต็มแผ่เต็มหมดเลยมันจะวางตลอดกาลมันจะไม่มีการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอีก หมดปิดประตูภพภูมิทั้งหมดองค์อุเบกขาตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะปรากฏชัดด้วยปัญญานะ พอมันหลุดออกมาจากตรงนั้นน่ะ นั่นแหละคือความจริงนะไม่งั้นไม่มีทางติดกับดักพุทธจำแรงหมดเลย มันข้ามไม่ได้มันยึดอยู่นั่นแหละแต่มันไม่เห็นหรอกมันละเอียดยิ่งละเอียดเท่าไหร่ มันยิ่งไม่รู้ตัวเนี้ย มันต้องหลุดออกมาจากสองฝั่งนั้นเลยสมมุติบัญญัติกับ ปรมัตถสัจจะ สมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะน่ะนั่นแหละ คนส่วนใหญ่มันเอารู้ไปว่างๆไว้ตรงนั้น รู้ว่างๆก็ไม่มีอะไร ขันธ์ห้าไม่เห็นนะทีเนี้ยมันไม่เกิดสติที่เป็นญาณไง มันหลง นี่แหละที่ผมบอกว่าประมาทในธรรมกันโอ้ย บางคนไปเห็นความไม่มี บางคนอ่ะผมสอนนะเห็นความไม่มี ดันไม่ชำระล้างกิเลส ไอตัวฝั่งปรุงแต่งอ่ะ เห็นไม่มีคิดว่าตัวเองจบ ก็เลยไม่ได้ล้างกิเลสไม่ได้เดินมรรคต่อไม่เห็นอุปนิสัยตัวเองว่ามันเกิดขึ้นยังไงมันตั้งอยู่ยังไงไม่กลับมาทบทวนขันธ์ สติญาณก็ไม่เกิดไงทีเนี้ยพอไปเห็นปุ๊บมันไปได้สติญาณแล้ว แต่สติญาณมันยังไม่เป็นอาสวัคยญาณอ่ะเพราะมันไม่ขัดเกลากิเลสไปล้างกิเลสออกอ่ะตัวมโนมันยังอยู่อ่ะ แค่เราไปปรากฏเห็นตรงนั้นเฉยๆอ่ะมันต้องมาทำรอบไง ล้างพฤติกรรมตรงนี้ออก ให้มันหมดอ่ะจนมันไปติดกับดักมันอ่ะทีเนี้ยมันก็เอาอมความรู้ไว้หมดเก่งดีทีเนี้ยคิดว่าตัวเองรู้คิดว่าตัวเองจบอ่ะ คำว่าไม่มีเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่มีคือมันไม่มีอยู่แล้วมันพูดไม่ได้สอนกันก็ไม่ได้แต่เราต้องหลุดออกมาจากวงจรสองตัวนี้ก่อนต้องล้างกิเลสให้หมดก่อนต้องฟั่มไอ้ตัวสมมุตินี้ให้ได้ก่อนไม่งั้นมันคาอยู่นั่นน่ะ ตัวนี้ทีนี้ตัวนี้มันจะเรียนรู้เรื่องธรรมะมันไม่กลับมาแล้วอ่ะทีเนี้ย มันไปแล้วอ่ะ มันเก่งไปแล้วอ่ะ ที่ผมบอกโอ้โห คนเราเนี่ยพอไปเห็นฝั่งหนึ่งมันยึดเอาฝั่งนั้นแล้วฝั่งนี้มันไม่แจ้งไงฝั่งที่เป็นกิเลสมันไม่แจ้งแล้วมันก็เอากิเลสพอกิเลสไม่รู้ไอ้ตัวมโนไปรู้ใช่ไหมล่ะมันไม่เคยรู้จักไงรู้จักความว่ามันไม่มีอะไรมันก็กระยิมเลยไงกูทำบุญกูทำอะไรก็ได้สมมุติอะไรก็ได้ไม่ผิดกูอยู่เหนือบุญเหนือบาปอ่ะ นั่นแหละจริงๆไอ้ตัวมโนนี่แหละ มันยิ้มยิ้มยอกแต่ที่จริงมันเป็นตัวบุญตัวบาปเลย แล้วก็เป็นตัวภพภูมิเลยทั้งหมดไม่ใช่สวรรค์นรกที่เราถูกสอนกันว่า ไอ้มโนมันมโนเอาไอ้ตัวนั้นน่ะแล้วก็มาสอนเป็นภาพอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ไอ้ตัวมโนแหละมันคือพอภพภูมิทั้งหมดนะฮะ ของใครของมัน มันเป็นทุกอย่างในตัวมโนนั่นน่ะนั่นแหละคือตัวกิเลสเราต้องล้างมันให้ออกพอเราเห็นความไม่มีแล้วอย่าชะล่าใจอย่าไปตกล่องกับดักมันอีกต้องทำลายมันเนี่ยตัวทำไมผมถึงให้เห็นความไม่มี เพราะมันจะได้ทำลายกิเลสได้ เพราะว่าคนเรามันจะไปตันที่กุศลหมดเลย กรรมดีเนี่ยมันจะไปตันที่กรรมดีหมดเลยมันวางความดีไม่ได้ไงความยึดดีไม่ได้ มันจะยึดดีแต่มันไม่ยึดชั่วคนพวกเนี้ยแต่ไอตัวยึดดีนี่แหละมันวางไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง มันไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ ทำมันเป็นธรรมคู่ไง พอมันไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันไม่เข้าใจฝั่งนี้แล้วพอเห็นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ปรมัตถสัจจะใช่ไหมก็ต้องทำลายสมมุติสัจจะทำลาย ให้มันเกิดปัญญาไม่ให้หลงมันอีกล้างให้มันล้างพฤติกรรมอ่ะของเจ้ามโนนี่จนมัน ค่อยๆสลายตัวไปค่อยๆคลายค่อยๆสลายไปจนหมดนะอัตตาตัวตนของมันนะทิฏฐิมานะให้มันสลายไปจนหมดเกลี้ยงนู่น ก็เหลือแต่ขันธ์ไงสมมุติก็เลยเป็นสมมุติไม่มีเจ้าของ เป็นขันธ์ธรรมดาปรมัตถ์ก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ ตัวปรมัตถ์ก็ยังไม่ใช่ของจริงนะ ตัวสติญาณก็เป็นแค่ญาณเฉยๆนะไม่มีเจ้าของนะตัวขันธ์ห้าก็ไม่มีเจ้าของแต่ตัวที่เราหลุดพ้นน่ะตัวที่มันวิเวกอ่ะตัวที่มันทวนจบนั่นแหละคือจบแล้ว เสร็จกระบวนการหยุดการเกิดแล้วตั้งแต่ณขณะนี้ไปเลยณขณะที่คนนั้นเข้าใจตรงนั้นไม่หลงอีกแล้ว หมดการเกิดแล้ว เหลือแต่สติญาณกับขันธ์ห้านั่นแหละ อยู่ไปอย่างนั้นผมนึกบอกว่า ผมหาตัวตนไม่เจอ ผมไม่มีอะไรเลย มันไม่ได้อยู่เหมือนคนโลกแบบนี้มันเป็นอิสระไม่รู้อยู่ที่ไหน ข้างในน่ะมันบอกไม่ถูก แต่ขันธ์เนี่ยมันรู้อยู่มันก็เห็นอยู่เนี่ยมันอาศัยสติญาณไงอาศัยการทำงานของขันธ์สัญญาขันธ์ทั้งนั้นที่เรามาพูดกันอยู่เนี่ยพอตัวนี้ดับสติญาณก็ดับตามมันไม่มีตัวนั้นแล้วตัวไอ้มโนอ่ะที่ ไปเกิดต่อสร้างภพภูมิอ่ะมันต้องไปต่อถ้ามันไม่มีขันธ์ห้าใช่ไหมล่ะมโนวิญญาณน่ะ นั่นแหละคือพ้นจากตัวนั้นแหละ ทำทั้งหมดถ้าเราไม่เห็นทำคู่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะปลดล็อกมันได้ นึกออกไหมฮะ เราไปเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้พอเราเห็นปรมัตถ์ปรมัตถ์มันไม่ต้องชำระล้างอะไรนะตัวปรมัตถ์อ่ะ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแล้ว แต่ไอตัวสมมุติมันต้องชำระล้างพฤติกรรมให้ออกให้หมดเพราะเราสะสมมานานเนี่ย ความ ดีชั่วอะไรอ่ะเอาชั่วออกหมดแล้วมันก็ยิ่งง่าย เหลือแต่ สัญญาดีแต่ไอตัวมโนต้องออกไปเคลียร์ ทวนขันล้างกิเลสก็ล้างตัวมโนนั่นแหละ ออกไปให้มันเกิดปัญญา แล้วมันจะเกิดอุเบกขาวางเฉยวางเฉยล้างก็คือมันทำงานให้เราเห็นให้เราเกิดปัญญาอย่าไปหลงมันมันจะสอนธรรมะเก่งมากตัวนี้อย่าไปหลงมัน แค่นั้นเองถ้าคุณหลงไปเมื่อไหร่คุณยึดคุณไม่ได้ล้างมันแต่กลับไปยึดมันต่อเหนียวอีก
ไปไป ไปโลด
เพราะว่าทางธรรมมันสุดอยู่แค่นั้นใช่ไหมวิปัสสนูไงพอมันเกิดปั๊บเนี่ยมันเป็นวิปัสสนูมันไม่ไปต่อแล้วมันอมตัวมันเองเลยพอมันรู้แล้วมันไม่อยากไปไหนแล้วอะ ธรรมะมันรู้หมดแล้วอะมันไม่อยากไปไหนมันไม่ทำลายตัวมันเองแล้ว นี่ไงมันก็เลยไม่เกิด ความวิมุตติหลุดพ้นวิเวก นั่นแหละมันไปติดกับดักกิเลสผมจึงเรียกว่าพุทธจำแรงไง
ถ้าเราไปพูดมันจะฝังอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่มันก็จำติดไว้อ่ะ
นั่นแหละ
เก่ง
ส่วนใหญ่คนไปรู้ว่างๆอยู่ตรงนั้นน่ะคิดว่าจบ
มันเป็นอะไรที่
มันเอาตัวรู้ไปรู้ว่างๆไงมโนมันไปซ่อนอยู่เวลากระทบมันก็ออกมาเหมือนเดิม
ใช่ใช่
แต่มันสร้างสัญญาไว้ไงสัญญาว่างๆไว้ไง สัญญามันแข็งแรงเนี่ย สร้างไว้จนมันแข็งแรงอ่ะ พอมีอะไรกระทบไอ้ตัวนั้นมันสัญญามันว่างมันก็วิ่งเข้าว่างเหมือนเดิม มันเป็นภพภูมิมันอยากหนีจากทุกข์เฉยๆหรอก มันก็หลบไปหลบว่างๆ แค่นั้นแหละ มันไม่ได้วิมุตติหลุดพ้นวิเวกทำลายกิเลสสิ้นภพภูมิเพราะตัวกิเลสยังอยู่ โอเคคลิปนี้น่าจะ เจ๋งเป้งนะ